กล้วย
โห
โอ้ อืม
อ๋อ
ใครรู้จักบ้างคะร้านนี้นะคะร้านกล้วยทอดนะคะที่เขาขายมาแล้วมากกว่า 25 ปีนะคะนี่
อ๋อลูกละ10 บาท เอาต้องสอง
อันนี้กล้วยทอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เขาใส่งาด้วย
เป็นไงวันนั้นบอลไทยมันสุดๆ แล้วคิดบอกเสียดายมากเลยมีงาน
อืม
แม่จะไม่ได้ไปเลยทำงาน
เอาก่อนนะ ถอยออกเออ
ร้อนร้อนมาก
อืม
หนักไหมคะพี่
นิดหน่อยครับกินแล้ว
กินแล้ว
แล้วกล้ามพี่จะขึ้นแล้ว นี่โอ้
โห ลูกใหญ่มากเลยค่ะทุกคนแล้วแบบเหลืองสวยมาก อืม
นี่นะคะได้มาแล้วนะคะอันนี้เขาจะขายถุงละ25 บาทนะคะแต่ว่าข้าวเม่าอันนี้เขาจะขายชิ้นละ10 บาท นี่อุ้ยร้อนเลยอ่ะร้อนมาก อันนี้แถวบ้าน เรียกเหมือนกันไหมนะเขาเรียกว่าอะไรนะไข่นกกระทาใช่ไหมคะ
อืม
บางที่เขาอาจจะเรียกว่าไข่เต่าอุ้ยร้อน ร้อนลงมือ
โอ้ไอร้อน
อืม อืม ร้อนมาก อืม
อร่อยเนาะแป้งหนุบหนุบหนับอ่ะ
อืม ข้างในนุ่มอ่ะ
อืม
อืม นี่อันนี้เป็นข้าวเม่านะคะ ข้างในจะเป็นกล้วยแบบทั้งลูกเลย โห กล้วย
กล้วยสุก
อุ้ยเหลืองสวยมาก
อืม
แต่ร้อนมาก
อ๋อ
อืม
มันหวานนะ
อืม กล้วยข้างในอร่อยอ่ะ มันแบบนุ่มๆมันหวานอ่ะเป็นกล้วยแบบที่มันแบบโดนความร้อนแล้ว อืมอันนี้อร่อย
ยัดเข้าไปจ้ะโชว์ความคอลึกเออ
นี่ร้านนี้เขามีลูกค้าประจำเยอะเลยนะคะ
100ฮะ